จะหมา จะหมา จะหมามีชาแปะไหม จะหมามีชาแปะไหม จะหมา จะหมากินต้มยำนะหนี่แขะกะ หนี่แขะทอดกรอบกะ จะหมา จะหมากิน ชาแปะต้มยำกะ หนี่แขะอยู่ไหนหนี่แขะอยู่ไหน หนี่แขะอยู่ไหนชา จะหมามีหนี่แขะเหรอ ชาแปะมีไหม ไหนหนี่แขะอยู่ไหน
เลยค่ะ
ไหนหนี่แขะอยู่ไหน ไหนหนี่แขะอยู่ไหน
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
ให้ดูหน่อยสิ ไม่ใช่ก้า จะหมามีชาแปะก้า
ก้า
จะหมามีชาแปะก้า <laughs> ชาแปะอยู่ไหน
ไม่รู้
แล้วนั่นอะไรหนี่แขะกะ
เอ๊ะ
ไหนดูดูหนี่แขะหน่อยเหรอ